จอยโดนลุม
แต่หนู
โดนลุมค่ะ
เย็นจนเหลืองอ่ะ
ซื้อยังพี่นา
แต่มะม่วงของเขาหวานนะ
เดี๋ยวก้นหาย
เพราะวันอันนั้นคนชอบกินมะม่วง
ค่ะไม่อยู่ขโมยรถ
โอ้แต่ส้มคั้นน้ำนี่ก็น่ากินนะหนูนะ
เท่าไหร่หนูนับสิสิบบาทสิบบาท สองสี่ห้าของหนูห้าสิบ
โดนลุมโดนลุมค่ะ รถพุ่มพวง <laughs>
อะไรไหมพริกมียำพริกกับอะไร
พี่นาเอาสะเดาไปกินแซ่บ
สิบบาท
กินกับรสกัน มะละกอหวานนะพี่ หวานไหมพ่อค้ามะละกอ
หายไปไหนแล้ว ไม่รู้ก็หาอยู่นั่นนะ
มะละกอหวานไหมมะละกอหวานไหม ต้องตอบนะคะ
หาไงหวานเจี๊ยบ
ว้าย
เป็นไร ทำไม่หวานไม่เอาตังค์
นะ
นี่ไง
เออ
นี่ไงโลละห้า
ยี่สิบบาทเหรอ
เอาไปทำประกาศดอง
โอ้ก็น่ากินแหละแต่ว่า
ผักดองพี่นา
ใหญ่ใหญ่
อยากกินอ่ะเอาไปทำเนาะ
ฉันเห็นเขาแกงเขาก็แกงกันนะแต่ว่าฉันทำไม่ไม่ชอบ
ถุงละสามห้าสาม
แกงใส่อะไรอ่ะ
ไม่ชอบกินขมอ่ะ
ถุงร้อย
มันไม่ขมนี่นะ
ร้อยน้ำผึ้งเหมือนกันในจังหวะ
ขมผักกาดอันนี้ไม่ขมได้ไงล่ะ
เจ็ดสิบห้าหนูไม่ได้
เหรอ
อืม
ปั้นอันนี้กินสดได้เพราะว่ามันเป็นส้มน้ำผึ้งเหมือนกัน ด้วย เจ็ดสิบห้าทอนยี่สิบห้าหกสิบทอนสี่
กาดเขียวสีสีต้นยี่สิบบาทต้นเบลอเลย จะกินเป็นไหม
สิบห้า
คะน้าต้นเล็กมีไหม
มีมีมี เจ็ดสิบห้าแปดสิบห้าอะไรอีก
ของกินเยอะแยะ
อยู่ทางไหน
มะนาวไปเลย
เนี่ย
แตง
นี่ตรงนี้
โอ้ปลา
แตงอ่ะ
ปลาตัวใหญ่มาก
แตงมีฝั่งนู้น เวลา
เอา
เอาตรงกลางเอาไปสองลูก
ปลา เห็ด
ไม่มาไม่มา
ว้าย เยอะมาก <laughs> กระเจี๊ยบกินกับน้ำพริก
นี่มัน
ดูพี่พี่ นี่
ได้
มะม่วง ดอกหอม โอ้นี่นี่นี่
ต้มใหญ่โลเท่าไหร่
ต้มยำหกสิบ
เนี่ย
สามห้าสามถุงร้อย
มันจะแกงอย่างนี้แกงสุก
หวานไหม
หวานนี่ลูกส้มตอนนี้ไม่ต้องห่วง
มันมันเหมือนกันไหมลูกใหญ่อ่ะ
ลูกใหญ่เหมือนกันรสชาติเดียวกันแต่ว่ามันจะคนละเบอร์เลย ยี่ สาม
ของกินก็เพียบเลยนะ
สี่อ่าแปด
อืมพี่ซิมได้อะไรกิน
นี่ไงมะละกอชอบกินมะละกอ อ่าพ่อค้า
แปด
เดี๋ยวเสวยเนี่ย
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะเหลือ
เอาผักไปทำอะไรพี่ซิม
แกงส้ม
อ๋อแกงส้ม
เดี๋ยวสวยสามห้าสามร้อยสอง
อันนี้เป็นผักดองนะเนี่ย
ใช่ใช่
ห้าศูนย์ของหนู
เอาไปดองกินกับน้ำพริกอะหนูนา ใส่น้ำใส่น้ำซองข้าว
สิ้นเดือนจ่ายพี่นาบอก
ไม่มีปัญหา
เอาเอาอันนี้
ห่วงภาษามาแล้ว
กี่ถุงละ
อืม
ภาษามาแล้ว
ค่ะเขาบอกไปเลยมีไปเลย
โอ้ยโดนลุมโดนลุมพ่อค้าเดินลุมค่ะ
สองสามสี่
ไม่ใช่ ส้ม
ต้มอย่างเดียวเหรอ
กับมะละกอแล้วก็ผักผัก
เอาเราเอาคนละคนโอ้
คนละคน
อ่าอ่า ถุงใหญ่จังเนี่ย ระวังรถหนูระวังรถ
เดี๋ยวเอาปันไม่เป็นไรหนูเรียน
เอาได้แล้วคนไม่เหลือ
นะ คนหนึ่งบับบะอยู่ คนแน่นไปด้วยนะเนี่ย
ร้อยห้าบาท
รอเล่นนะ
มีไหมไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังก็เอา
ขอบคุณครับขอบคุณ
อ่ะ <laughs> มาแม่มาโอเค
โลเท่าไหร่ไอ้นี่
หกสิบบาทพอ ขาประจำนั่นน่ะขายขาจรหกเจ็ดสิบนะ มะม่วงสี่สิบ